เอาละหลานรักของยาย มาเถิดมานั่งลงตรงนี้ มาฟังเรื่องราวที่ยายจะเล่าขานในค่ำคืนนี้กัน แสงจันทร์นวลผ่องส่องกระทบผืนน้ำในตุ่มหน้าชานเรือน ระยิบระยับราวกับมีเกล็ดแก้วมณีซ่อนอยู่ข้างใต้นั้น ช่างเป็นค่ำคืนที่เหมาะอย่างยิ่ง ที่เราจะเดินทางออกจากโลกมนุษย์ดำดิ่งลงสู่ภพภูมิที่ลึกลับและเปี่ยมด้วยมนต์ขลัง ยายจะพาหลานๆไปสู่เมืองบาดาล ไปรับฟังตำนานความเชื่อที่อยู่คู่กับผู้คนในดินแดนสุวรรณภูมินี้มานับพันปี นั่นคือเรื่องราวแห่งความฝันถึงพญานาค เทพเจ้าแห่งสายน้ำผู้เป็นสัญลักษณ์แห่งบารมีและโชคลาภอันยิ่งใหญ่ หลานเอ๋ย การที่เราจะฝันเห็นองค์พญานาคราชได้นั้น หาใช่เรื่องบังเอิญไม่ คนโบราณเชื่อกันว่า ผู้นั้นต้องมีบุญวาสนาสัมพันธ์กับท่านมาแต่อดีตชาติ หรืออาจเป็นเพราะจิตใจของเรามีความเคารพศรัทธาในองค์ท่านอย่างแรงกล้า ท่านจึงเมตตามาปรากฏในนิมิตความฝัน เพื่อสื่อสารบางสิ่งบางอย่างกับเรา ดังนั้นเมื่อใดที่หลานฝันเห็นท่าน เมื่อตื่นขึ้นมาจงตั้งสติให้มั่นคง พนมมือขึ้นเหนือหัว ระลึกถึงท่านด้วยความเคารพ แล้วจงจดจำทุกรายละเอียดในความฝันให้ได้มากที่สุด เพราะทุกสิ่งที่ปรากฏไม่ว่าจะเป็นสีสันของเกล็ดกาย กิริยาท่าทาง หรือสถานที่ที่ได้พบเจอ ล้วนเป็นกุญแจสำคัญที่จะไขปริศนาไปสู่ตัวเลขแห่งบารมี และโชคลาภได้ทั้งสิ้น โดยภาพรวมแล้วการฝันเห็นพญานาคถือเป็นมงคลนิมิตอันสูงส่ง เป็นสัญญาณบอกว่าชีวิตของหลานกำลังจะเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ โชคลาภก้อนใหญ่ที่หลานรอคอยกำลังจะมาถึง บารมีและอำนาจวาสนาที่เคยสร้างสมไว้กำลังจะเปล่งประกายให้ผู้คนได้ประจักษ์ แต่เพื่อความแม่นยำในการทำนาย เราต้องมาพิจารณาจากสีขององค์พญานาคกันก่อน เพราะพญานาคนั้นมีถึงสี่ตระกูลใหญ่ และแต่ละตระกูลก็ให้โชคในด้านที่แตกต่างกันไป หากในฝันนั้นหลานเห็นพญานาคสีทองหรือสีเหลืองอาราม เกล็ดกายของท่านสะท้อนแสงแวววาวจับตาดุจทองคำบริสุทธิ์ ไม่ว่าจะมาเพียงองค์เดียว หรือมาเป็นหมู่คณะก็ตาม ขอให้หลานจงปลาบปลื้มยินดีเถิด เพราะนี่คือพญานาคในตระกูลวิรูปักษ์ซึ่งเป็นพญานาคชั้นปกครองสูงสุด เป็นราชาแห่งนาคทั้งปวง การฝันเห็นท่านคือลางบอกเหตุถึงอำนาจ วาสนา และบารมีที่จะมาถึงตัวหลานอย่างเต็มที่หลานอาจจะได้รับการเลื่อนยศ เลื่อนตำแหน่งอย่างกระทันหัน ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้นำในโครงการใหญ่ หรือหากทำธุรกิจส่วนตัวก็จะประสบความสำเร็จอย่างงดงาม มีชื่อเสียงขจรขจาย ในด้านการเงินนั้นไม่ต้องพูดถึง ท่านมาเพื่อประทานทรัพย์สมบัติโดยแท้ ตัวเลขที่มากับพญานาคสีทองนั้น คือเลขแห่งความเป็นหนึ่งและอำนาจ นั่นคือเลขเก้าส่วนสีทองคือสัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่งและโภคทรัพย์ ซึ่งแทนด้วยเลขแปด ดังนั้นเลขเด่นที่สุดจากความฝันนี้คือ เก้าแปด แปดเก้า หรืออาจจะมีเลขห้าที่หมายถึงความรุ่งเรืองทางค้าเข้ามาผสมเป็น ห้าเก้าแปด ก็เป็นได้ ต่อไปหากหลานฝันเห็นพญานาคสีเขียว ไม่ว่าจะเป็นเขียวมรกตสดใส หรือเขียวเข้มดุจสีของสายน้ำลึก นี่คือพญานาคในตระกูลเอราพัทท่านเป็นสัญลักษณ์แห่งความเมตตา ความอุดมสมบูรณ์ และการเจริญเติบโตงอกงาม ความฝันนี้ทำนายว่าชีวิตของหลานจะเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความสงบร่มเย็น ปัญหาที่เคยรบกวนจิตใจจะคลี่คลาย การงานจะค่อยๆเติบโตอย่างมั่นคง เหมือนต้นไม้ใหญ่ที่หยั่งรากลึกลงในดิน หากมีใครเจ็บไข้ได้ป่วยในบ้าน อาการก็จะทุเลาลงจนหายดี และที่สำคัญสำหรับคนที่ยังโสดอยู่ การฝันเห็นพญานาคสีเขียว ถือเป็นนิมิตหมายของการได้พบเจอเนื้อคู่ หรือกัลยาณมิตรที่ดีงาม ตัวเลขที่มากับพญานาคสีเขียวนั้น เกี่ยวข้องกับความเมตตาและเสน่หา นั่นคือเลขหกและเลขห้าที่หมายถึงการเติบโต เมื่อนำมารวมกับเลขหนึ่งซึ่งเป็นเลขแทนองค์พญานาคโดยตรง ก็จะได้ชุดเลขนำโชค เป็น หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก หรือ หก หนึ่ง และหากสีของพญานาคที่หลานเห็นนั้น เป็นสีดำสนิทหรือสีนิลกาฬ ลำตัวใหญ่โตน่าเกรงขาม อย่าเพิ่งหวาดกลัวไปนะหลาน เพราะนี่คือพญานาคในตระกูลกันหาโคตมะ ท่านคือเจ้าแห่งพลังอำนาจที่ลึกลับ และเป็นนักรบผู้แข็งแกร่ง การฝันเห็นท่านหมายความว่าหากหลานมีศัตรูคู่แข่ง หรือมีคนคิดร้ายปองร้ายอยู่ ศัตรูเหล่านั้นจะพ่ายแพ้ไผตัวเองไป จะมีผู้มีอำนาจ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาคุ้มครองปกปักรักษา ให้หลานพ้นจากภยันตรายทั้งปวง และในอีกความหมายหนึ่ง ฝันนี้ยังหมายถึงโชคลาภที่ได้มาแบบไม่คาดฝัน หรือได้มาจากแดนไกล จากสถานที่ที่หลานไม่เคยไปมาก่อน ตัวเลขที่มากับพญานาคสีดำคือเลขเจ็ดซึ่งเป็นเลขของความลึกลับและพลังอำนาจ เมื่อนำมารวมกับเลขหนึ่งที่เป็นตัวแทนแห่งนาคราช ก็จะได้เลขหนึ่งเจ็ดหรือเจ็ดหนึ่งนอกเหนือจากสามสีหลักนี้แล้ว หากหลานฝันเห็นพญานาคหลายสี หรือสีรุ้ง เกล็ดกายของท่านเคลื่อนไหวพลิ้ววาว สลับสีสันงดงาม นี่คือพญานาคในตระกูลฉัพพยาปุตตะ ท่านเป็นพญานาคที่มีฤทธิเดชมาก และเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบน การฝันเห็นท่านหมายถึงความโชคดีแบบรอบด้าน จะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตพร้อมๆกัน ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงินหรือความรัก ตัวเลขที่มากับความฝันนี้ก็คือเลขเจ็ดตามจำนวนสีของรุ้ง และเลขเก้าที่หมายถึงความศักดิ์สิทธิ์และเป็นมงคลสูงสุด อาจเป็นเลขเจ็ดเก้าหรือเก้าเจ็ดก็ได้ นอกเหนือจากเรื่องสีสันแล้ว กิริยาท่าทางขององค์พญานาคในฝันก็มีความสำคัญอย่างยิ่ง หากหลานฝันว่าพญานาคกำลังแหวกว่ายอยู่ในน้ำอย่างมีความสุข หรือว่ายตรงเข้ามาหาหลาน นี่คือสัญญาณว่าโชคลาภกำลังจะไหลมาหาหลานอย่างง่ายดายและต่อเนื่อง ชีวิตจะราบรื่นคล่องตัวเหมือนสายน้ำ แต่ถ้าท่านพ่นน้ำใส่ตัวหลานจนเปียกชุ่มไปทั้งตัว นี่คือสุดยอดแห่งความฝันมงคล ท่านกำลังประทานพรให้หลานอย่างเต็มที่ ชีวิตจะพบกับความชุ่มเย็นเป็นสุข จะได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่หลวงจนตั้งตัวได้ ตัวเลขจากความฝันที่เกี่ยวกับน้ำมักจะเป็นเลขหนึ่งน้ำและเลขสองสายน้ำ และที่สุดของความฝันเกี่ยวกับพญานาคที่ยายเคยได้ยินมาคือ การฝันว่าท่านมอบดวงแก้วมณี หรือแก้วสารพัดนึกให้กับหลาน ดวงแก้วนั้นอาจจะลอยมาอยู่ในมือของหลานเอง หรือท่านอาจจะคายออกมาจากปากแล้วมอบให้ นี่คือนิมิตที่บอกว่าคำอธิษฐานที่หลานเคยขอไว้ ไม่ว่าจะยากเย็นเพียงใดกำลังจะกลายเป็นความจริงในเร็ววันนี้ เป็นช่วงเวลาทองของชีวิตที่บุญบารมีส่งผลถึงขีดสุด ให้หลานเร่งทำความดี สวดมนต์ภาวนา แล้วจะยิ่งพบเจอกับปาฏิหาริย์ในชีวิต ตัวเลขที่มาจากความฝันนี้คือเลข เก้า อันหมายถึงความศักดิ์สิทธิ์และปาฏิหาริย์ และเลขศูนย์ที่มีลักษณะกลมเกลี้ยงเหมือนดวงแก้วนั่นเอง เอาล่ะ ยายจะขอสรุปรวบรวมชุดตัวเลขนำโชค จากการฝันเห็นพญานาคให้หลานๆได้จดจำกันนะ เลขหลักของท่านคือเลขหนึ่งซึ่งหมายถึงนาคหนึ่งองค์ และเลขเจ็ดที่มาจากลักษณะลำตัวที่คดเคี้ยวของท่าน เลขมงคลที่ตามมาคือเลขเก้าที่หมายถึงบารมีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบน และเลขแปดที่หมายถึงความร่ำรวยไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อนำมารวมกันเป็นชุดเลขมงคล จะได้แก่ หนึ่งเก้า เก้าหนึ่ง หนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่ง หนึ่งแปด แปดหนึ่ง และ ห้าเก้า หรือ เก้าห้า หลานยายเอ๋ย เรื่องราวขององค์พญานาคนั้นช่างลึกซึ้งและเปี่ยมด้วยมนต์ขลังเหลือเกิน จงจำไว้เสมอว่าเมื่อฝันเห็นท่านแล้ว เมื่อได้รับโชคลาภจากท่านแล้ว อย่าลืมที่จะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ท่านด้วยนะ การทำบุญที่ท่านโปรดปรานที่สุด คือการทำบุญที่เกี่ยวกับน้ำ เช่น การบริจาคค่าน้ำค่าไฟให้วัด การปล่อยปลาหน้าเขียง หรือการร่วมสร้างศาสนสถานริมน้ำ เพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูรู้คุณ และเพื่อเสริมสร้างสายใยแห่งบุญบารมี ให้เชื่อมต่อกับท่านเสืบต่อไป หากหลานๆชื่นชอบเรื่องเล่าที่ยายนำมาขยายความอย่างละเอียดละออเช่นนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของยายมะลิเอาไว้นะจ๊ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดตอนต่อไป ที่ยายจะพาหลานๆเดินทางขึ้นไปบนสวงสวรรค์ เพื่อพบกับความฝันอันบริสุทธิ์งดงาม นั่นคือการฝันเห็นเทวดา แล้วพบกันใหม่นะหลานรักสำหรับคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์จ้า